เอ็นดูเขาก็ตื่นเต้นของเขาแล้วคือแบบ เหมือนเดิมแหละ ความแสบแกง เพราะว่าน้องเขาก็ ส่วนมากก็จะเจอวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ย เล่นตามอาคารตามห้องตาม <laughs> เออ นานๆเขาจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้เขายัง ขนาดบุ๋มบุ๋มยังตื่นเต้นแทนน้องอ่ะทุกคน เพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้ไง อืม ส่วนมากตามผับหรือไม่ก็ตามแบบเหมือนที่น้องพูดอะวัยเกษียณอะไรอย่างเงี้ยแสบ แสบมาก ดื้อน่ารักอะ น้องคือด้วยมันเหมือนเป็นงานเป็นการแล้วมีผู้ใหญ่เยอะเนาะ มีทั้งท่านผู้ว่ามีทั้งอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็จะไม่ค่อยเล่นอะไรมากอะทุกคน อืม แต่ก็คงความน่ารักของเขาเหมือนเดิม ก็จะมี feel น่ารักของเขาหลุดบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป อืม สไตล์เขาเนาะ น่ารัก เขาน่ารักจริงๆ เขาสนุกอะทุกคน happy มากสองแสบเขาเขาก็แบบไม่กล้าเล่นอะไรเยอะไง เพราะว่ามันเป็นทางการน่ะ มันเป็นงานเป็นการที่แบบเป็นงานระดับจังหวัดไงทุกคน อืม น่ารัก
อุทัยใครปรบมือขอให้รับขอให้รวยงวดนี้สามตัวเต็มๆสำหรับคนปรบมือนะครับ แต่สำหรับคนไม่ปรบมือก็ลุ้นโชคชะตาเอา
ใคร ใช่ครับผม
นี่เจอกูบังคับวะ วันนี้เราอยู่โอ้โห หน้าศาลเจ้าเลยเว้ย
หนึ่งครับ
สี่ห้าปีพี่พวกพี่รู้ไหมครับ อันนี้สำหรับเขามาเจอเราครั้งแรกนะผมไม่เคยมาเล่นอยู่แบบนี้เลยครับ
อ่ามาเล่นที่นี่ครั้งแรกเลยครับผม
มาที่นี่ครั้งแรกผมส่วนมากผมจะเล่นอยู่หอประชุม
เอาไป
เหมือนกับเหมือนกับประชุมผู้ปกครองครับทุกคน
ไป เป็นงานเลี้ยงวัยเกษียณที่จ้างเราไปเล่นให้ใช่เออเออ
แต่วันนี้ ใช่ครับ งานเลี้ยงวันเกษียณ
เออ
อ่าไอโรงเรียนเรียกผู้ปกครองไปประชุม
อ่า
อะไรอยู่อย่างนี้ครับพี่วันนี้พวกผมได้มาเล่นอยู่กลางถนนมันก็เลยแปลกนิดนึง
อ่าตอนนี้พี่
แต่แต่มาเยอะมากนะมาเยอะมาก
ใช่ครับ วันนี้เขามาดู
แต่ เอาอย่าเพิ่งว่าเขามาดูพี่แบงค์ วันนี้ดีใจมากมาดูนุกป่ายเยอะมากเลยทุกคนโอ้โห
เออ เขาไม่ได้มาดูนุกไปเขามาดูพี่แบงค์ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแรปดิแรปดิ แฟนคลับพี่แบงค์ก็เยอะแรปดิ เฮ้ one two three อ๋อโอเค baby
โอ้เย่เย่
โอเคโอเคโอเคเป้า
เอาแค้นคือเขาปะ
แค่นเข่าปั๊บกูคิดฮอนกุหลาบแดงอะ
<laughs> เฮ้ย
เอาเอาเอาแรปสดดิ Hey one two
Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จู่ๆถ้าเธอเข้าใจก็โอเคไม่ลงมันลงมันโลเลมันมันโดนโดนเจ
มึงเห็นไหม เอฟ ซี พี่แบงค์เขาเต็มเลยมึงร้องมึงมั่วซั่ว
ขอโทษครับพี่
เออ ขอโทษด้วยนะครับพี่ ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ แม่ง ถ้าแม่งร้องแบบนี้ นุกปายเล่นเสร็จเขาดักตีเราทำไงวะ
เดี๋ยวดักเดี๋ยวกระโดดกระโดดขึ้นรถเลย
ไอพี่แบงค์ กระโดดขึ้นรถเลยโอเคอ้าวรถมึงอยู่ตรงนี้รถกูอยู่ไหนวะ
อ่า <laughs>
อ้าวเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ
เอา
เดี๋ยวร้องเพลงช้าอีกสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่เบิดแล้ว
แปดเก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ถ้าตามความจริงเป็นเป็นตลกคณะตลกจริงอย่าปล่อยให้นับถึงห้าต้องตัดปั๊บ
เอา
แล้วมันจะฮา
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นตลกนะครับเนี่ย
แล้วมันไหลห่านกันเบิดเอ้ามาเพลงช้าให้เขาฟังสักหน่อย
อ่า
อ่ะเพลงช้ากำลังมาใน TikTok เลยเพลงนี้ที่มีท่าเต้นแบบเนี้ย
เฮียเฮีย เอวมา
พอ เดาไหลมาได้อยู่หน้าสันเจ้าเอา หนึ่งเพลงช้าๆซึ้งๆครับ ไปไปคุณเต้นนะเดี๋ยวผมจะร้องให้คุณเต้นเลย คุณเป็นแดนเซอร์ สุดสวยเลยวันนี้เอา
ให้เกียรติเสื้อที่ผมใส่มาด้วยครับ
คืน